ร้านนี้ซื้อร้านนี้เลยค่ะ ส้มตำ นี่ นี่ค่ะ มีลูกชิ้นมีไก่ ถ่ายอยู่ตะลวก ไก่วันนี้ส้มตำอีกแล้ว อุ้ยไม่สวยจังเลยอ่ะเนี่ย
เออ
อุ้ย มะเขือสวยมาก
ของเยนัทใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะฉันกินได้หมดเลยทุกวันนี้
เหรอ
ไม่เหลือค่ะ
นึกว่าตามเติมอะไร
ขี้เกียจตามแล้ว
พี่นั่งดี
นั่งดีลูกนั่งดีๆ อันอันนู้นปูปลาร้า
ลืมบอกจำนวนเม็ด เพราะว่ายายนัทน่ะกินเผ็ดกว่าคนอื่น
โอ้ ห้าเม็ดเองอ่ะ
เล่นเดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้กินไก่แป๊บนึงนะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวยายโยนให้นะ
ปูปลาร้าแซ่บนัวอันนี้ตำไทย
อืม
กินไก่
เดี๋ยวกินไก่เดี๋ยวกินลูก
เล่น เล่นเล่น
ตำไทย ปลาร้า ผักโอ้โห สุดยอดเลย ยายเขียบมานี่
ไปชวนยายเพนมา
ยายชาเฮ้ยธุรกิจเขาพันล้านไง
ไว้ใช่ไหม
อืม
กำลังรุ่งเรือง
อืม หลักรุ่งเรืองไง
แต่เราฟิกออก
กำลังไปได้สวย
นั่นน่ะอืม
เอะเดิมมันฉัน
น้องเอ๋ยก็เดินมุยเลย
เออโอ้ยเอากี่มุยหน่อยเด่นกินไก่เร็ว
มานี่ค่ะไก่ดูไก่
ให้เลซี่ด้วยนะเดี๋ยวมันมองหน้า เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวอาสั่งยายเพนอีก
ไม่ไม่เทไปเทมานะ
เงินสรอยที่เนี่ยปวนเนี่ยไหมกันละ
มามา
มากินกับตาฝั่งนี้มาที่อยู่ยี่
เชชี่ เช ยูชี่
เดี๋ยวซีนำแค่กินหม้อเจ้
บาทนี้เนี่ยจ้าดาวเลยตัวนะ
ยายเพนแล้วกี่บอกเงียบแต่อย่างนั้นนะ
อืม
เมนมาเรียนมวยจ้ะ
เดี๋ยวเปิดเขาได้งานทำแล้วบอก
เอากับจี้กับโอ้ยหนู
หืม
กับจี้เหรอ
ได้นะ
แค่ไร
อืม ก็เอาอยากแกมต้านมา
อืม
อืม
อืมยิง เล่น เล่น
เล่นกินแล้วหมดชิ้นหนึ่งแล้ว
ใช่ ที่
ที่มัดไอ้บอตาเอิดนะนั่นอยากเอาหนึ่งชิ้นก็เดิน ให้อีก
Đúng không?
เออจะเอาจะเอา เจ้า หมดชิ้นนั้นชมเหรอ
โอ๊ะโอ๊ะ
กรอบ
คนอย่าเพ้นยังเมียนซักอันนู้นนี่เจียงค่ะ
อยู่
อ่ะ
ชี้ เอาไก่
อืม
ชี้
พี่ไม่ต้องวุ่นวาย
กิน ชี้ เอากิน
ปรับแอร์มากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
นู่นแหบเอาเนียงโบ๊ะ
เอา
เออทุกงอบอก
ปรับแอร์ เงาบอก
ครับ
อืม
ไอ อู
โลเมียนเหรอ
จับเดิมทำไม
อืม
โอ้
เขากำลังสี่สิงานแค่โจเปียปรุปรุ บอกกรับได้ฮะเมื่อ
แหบ
อืม
วาน
แหบ
อืม งานจรวดทันเหรอ
อืม
นะ ไอ้ลูก อืม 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 อืมอืมอืม
มันร้อนมันก็อยู่อ่ะ
จะว่าเจ็บหนีไม่เจ็บบอกฮะ
อืมใช่ งั้นเราก็เจนแอดก็โมครั้งเนาะเหรอ
อ๋อ
บ้านเดียวกัน
อ๋อ
แต่มันเด้งนึกจากโกเด้นอยู่บ้านไง
ต้องมีคนอยู่ที่โน่นเนาะ
อืม อืม
ยังไงก็แล้วแต่มันกลับมาปลอดภัยก็ดีแล้ว
อืม
เดี๋ยวโซนเลยเคยจะเคยอ่านน้องสรอย
อืม
เนาะเอาแต่เวียนนี่
เนาะ
เดี๋ยวตัวเจ้าเคยศพค่ะเยี่ยมันบัดเหมือนคนอุ้มไป
คนอุ้มไป
อืม เวียนนะคือเดี๋ยวกู
อืมคนอุ้มไปแล้วก็ เขาปล่อยตอนแรกมัดไว้นะสันนิษฐานนะแล้วปล่อย ปล่อยแล้วหามันหาทางกลับบ้าน
จำอยู่แต่ก็เหนื่อยนะ
อืม
เนี่ย
คนนอนบอกว่าให้ซื้อปลอกคอแล้วก็ใส่เบอร์โทรไว้ในกรอกในคอ
เออ
เนี่ย นี่เขาล็อกขามันนะ
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
เนี่ย
หืม
แล้วขามันเห็นไหม
เขาล็อกขามัน
อืม
หลอกข่าว
มีแล้วมันนึกขาหมาไอ้ตัวเด่น
ป้าได้ครัวมาเตอ
อืม ที่เขาไปหาหมอ
บอก
ตัด
อืม
อ๋อ
เขาใส่น้ำเกลือ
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 อืม
อืม
อ๋อผมนึกว่าเขาล็อก
<laughs>
ก็มันไม่มีมันมีขนตรงนั้นเนาะ
อืม
เอา
จำนี่จำอะไร จำลาว
น้องกินข้าวด้วย
น้องเอาอีกไหม น้องเอาอีกเปล่า